วันนี้ผมพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาชมสวนทุเรียนนะครับ
ครับ
อันนี้ทุเรียนของตานี่มีทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
ก็ประมาณสามร้อยกว่าต้นน่ะแหละ
โอ้
มันมันยาวไปถึงโน่นสุดทางอะนะ
ครับผม
แต่ว่ามันมันตายมั่งมันมันมันไม่เสมอกัน เพราะว่ามันหากว่ามันไม่ตายแต่มันก็เท่ากันน่ะแต่นี่มันตายมั่งอะไรมั่ง ก็แซมไปเรื่อย
จากที่ผมดูมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เนาะ
ๆครับ มันมีมันมีปลูกแซมเลย เพราะว่าเอามาแซมมันเลยมันมีต้นเล็กด้วยนะ
ครับ เป็นปลูกการปลูกทุเรียนต้นคู่
ครับ
อืม บางจุดก็เห็นสามต้นก็มี
มีมีสามต้นสองต้น
เอา ได้แนวคิดได้แนวคิดมาจากไหน
สองต้น ก็เขาว่าเขาว่าอย่างนี้ทีแรกผมปลูกต้นเดียวแต่นี่ก็เขา
ครับ
ไอ้โดยมากเขาจะมาเขามาชมมาชมผมปลูกก็เขาบอกว่าปลูกต้นเดียวนะมันจะล้ม
อื
มันต้องปลูกคู่พีพีดาปลูกคู่เนี่ยหมายความว่า
ม ต้องปลูกคู่
เอาไว้พีดาลมมามันจะล้ม เขาเอาไว้เชือกรังเขาว่างั้นเลยผมเลยปลูกสองสองต้นสามต้น
อ๋อ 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 ครับผม คือตานี่ปลูกต้นคู่ เพราะว่ากลัวลมมา
ครับ
อ่า
แต่ผลสุดท้ายแล้วสู้ต้นเดียวไม่ได้
ใช่ไหม
ต้นเดียวไม่ได้เพราะเพราะมันไม่แย่งอาหารนะ
อืม
เพราะว่ามันมันมันต้นเดียวมันจะโดดขึ้นไป มันจะกิ่งกว้าง
ครับ
แต่นี่ไอ้มันมีสามต้นแล้วมันเบียดกัน
ปลูกแบบนี้นี่ อืม มันเบียดกัน มันใกล้กัน มันแย่งอาหารกัน
ครับครับ
คือเราปลูกต้นคู่เนี่ย เวลาลมมาเนี่ย เราจะได้ผูกเชือกดึงกันไว้ใช่ไหมครับอืม
ครับครับลังไว้ลังไว้
ลังเอาไว้ครับ ไม่ให้มันล้มเนาะ
แต่แต่แต่นี่มันก็ไม่ล้มนะตัดหญ้าด้วยแล้วแต่งกิ่ง
ไม่ให้มันหัก แปลงนี้นี่เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองแม่นบ่ครับอืมหมอนทองครับพี่น้อง
ครับหมอนทอง หมอนทอง เอาหมอนทองมาปลูกไม่ได้มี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 พันธุ์อื่นมา
อืม เป็นหมอนทองทั้งหมดเลย
ครับ
ครับผม สามร้อยต้นเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ปลูกต้นคู่เพิ่มเรื่อย
ยังยังไม่ปลูกเพราะว่าจะยังหยุดก่อน
ๆ หยุดก่อน
ครับหยุดก่อน
ตอนนี้น่าจะสามร้อยบวกได้มั้ง ใช่ไหม
ได้
อืม เพราะว่าตาปลูกต้นคู่ มีสามต้นก็มีบางจุด
ครับ
อืม
มันทั่วไปหมดแหละ
ต้นใหญ่ๆนี่ อายุเท่าไหร่ครับตานี่ต้นนี้นี่
ฮะ ก็มันไม่รู้หรอกมันทั้งหมดมันปลูกมาได้สี่ปีแล้วเนี่ย
ปลูกมาสี่ปีนี้โอ
ครับสี่ปีนี้
้ ตาปลูกต้นกล้วยแซมใช่ไหมครับนี่
ครับปลูกต้นกล้วยแซมไว้
ให้เป็นร่มหรือว่าเป็นอะไรครับ
มันเป็นร่มเป็นเงาอะนะ
อืม
คือว่าค่อยๆตัดไปเรื่อยเพื่อใบคุมแล้วก็ใบมันก็เอาเอาคุมโคนได้นะ
ครับผม
ใบกล้วยนะ
ต้นนี้ต้นใหญ่นะนี่ติดถนนเนี่ย
ครับต้นใหญ่
โอ
มีต้นเดียวต้นนี้ต้น
้ สี่ปีเนาะ ใหญ่สุดของแปลงเนาะ
ครับ
ติดลูกยังครับนี่
ไม่มีไม่มีลูกเพราะเพราะว่ามัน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 คือหมายความว่าต้นใหญ่มาปลูก
อ๋อ เอาต้นใหญ่มาปลูก
เอาต้นใหญ่มาปลูกตัวนี้มันรากมันไม่เดิน
อืม
รากมันไม่เดินตัวนี้มันเลยแก่น มันก็ยังรีได้แค่นี้นะ
ครับผม
ลองเอายามาพ่นมาให้ปุ๋ยรู้สึกว่างามขึ้นว่าจะติดหรือเปล่าไม่รู้ปีนี้ไม่ติดแล้วปีหน้าจะติดหรือเปล่า
ใส่ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยหลายอย่างหลายแนว
ปุ๋ยอินทรีย์ก็ใส่
ใส่ปุ๋ยชีวภาพอินทรีย์ภาพ
ชีอืมเคมีก็ใส่
ครับใส่
อืมใส่คือกันเนาะ
ก็ไอ้ขี้งัวก็ใส่ขี้ขี้ไก่ก็ใส่
อืม อืม
ก็ที่แรกก็ใส่ไม่ได้แต่นี้เขาว่าใส่ได้เขาใส่กันเยอะอยู่
ครับผม อ่ารูปแบบแปลงของตานี่เป็นแบบ ได้ยกล่องไหมครับเนี่ย
ยกร่องครับยกร่อง
อ๋อ ยกล่องแบบไถกบ ให้มันสูงเนาะ
เอาเอาเอาไมโครมาจกเลย
อ๋อเอาแมคโครมาจก
ครับไมโครมาจกเป็นร่องเลยเป็นสันเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อไม่ได้ใช้รถไถเนาะ
ป่าไม่ใส่ไม่ได้ใช้เพราะเมื่อก่อนนี่ไถเอารถไถไถแต่นี่มัน
ยกขึ้นก็ไม่สูงเท่า มันต่ำ
มันมันเป็นพื้นเดียวแต่นี่เลยยกร่องก็บอกว่ายกร่องก็เลยมายกร่อง
อ๋อ ครับเอารถแมคโครมาแต่งเนาะแต่งร่อง
ครับไมโคร ไมโครมาจก
ให้มันสูงแต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ
มันมันก็มันก็ธรรมดาแล้วมันสูงมากมันก็มันต่ำมาก่อนมันสูงอยู่
เป็นเนินเนินดิน ครับ อ๋อ ระบบน้ำเป็นน้ำอะไรครับนี่
น้ำน้ำบาดาลก็ไอ้
น้ำบาดาล
น้ำก็ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้โซล่าไอ้โซล่าเซลล์ก็ไอ้นั่นไอ้ ไดโวนะ
อ๋อสองระบบ
ใช้ ใช้ใช้ไดโวสองใช้ไดโวสองตัวแล้วก็ใช้โซล่าเซลล์อันแผงหนึ่ง
อ๋อ มีไฟฟ้ามาถึงไหมครับสวนตาเนี่ย
ถึงที่ไฟฟ้าเนี่ยตลอด้
โอ เนาะ
ไฟฟ้ามาถึงตลอด
มีทั้งโซลาร์เซลล์กับ ไฟฟ้า
ครับ
ครับผมเป็นไดโวเนาะดูด ขึ้นแท่นเนาะนุ่น
ขึ้นแท่นสองแท่น
อืม โอ้ ปีหน้าก็น่าจะติดลูกนะผมว่าเนี่ย
โอ้ปีหน้าก็ติดปีหน้า
ครับ
ปีหน้าติดแน่แล้ว
ปีนี้เป็นดอก
ปีนี้มันก็ติดได้ สี่ห้าลูกแล้วปีเนี้ย
อ๋อ
มันมันติดลูกแต่ว่าแถวนี้มันออกดอกมันติดมันติดดอกอยู่แต่มันร่วง
อ๋อลูกนี่ลูกนี่เหลือไหมครับพ่อ
เหลือก็ประมาณ สองลูกมั้ง
ต้นไหนครับพ่อ
ตรงโน้นอยู่ริมนู่น
โอ้อยู่ไกลอยู่ครับ
อยู่ริมโน้นตรงนี้ข้างๆโน้น
อืม
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ลูกหนึ่งเขาตัดไอ้ พวกบ้านเขามาตัดไอ้มันอ่อน
ใครมาตัด
พวกบ้านนะมันตัดแต่ว่ามันแก่แล้วเขาเขามาดูเขาบอกว่ามัน
ต้นนั้นต้นนั้นก็ต้นใหญ่นะนะ
ครับใหญ่
อ๋อ
มันมี
ติดลูกไหมครับต้นนั้นนะ
มีมีลูกลูกเล็กๆครับมีลูกเลย
อ๋อมีลูกเล็กๆเนาะ เริ่มติดลูกแล้วเนาะ
ครับปีหน้าก็เยอะแล้วปีหน้า
ครับผมปีหน้าก็ปีที่ห้าเนาะ
ครับ ปีที่ห้าปีหน้าก็
ครับผมต้นใหญ่ก็ขึ้นก่อนเนาะ
ครับ
ออกลูกออกผลก่อนครับ สี่ตอนแปลงนี้สี่ไร่ป่ะนี่ เฉพาะทุเรียนนี่
ปีนี้สิบสองไร่
ทุเรียนนี่นะ
ครับที่สิบสองไร่จะไม่หมดนะโน่นต้นยางเนี่ยหรือผมผมที่สิบสองไร่สองสามงานก็ผมผมโค่นไปเหลือหกหกไร่แล้วเหลือหกไร่
อ๋อ อืมอืม อ๋อ
ที่ที่นี้มันสิบสองไร่นะ
แต่ว่าปลูกปลูกทุเรียนนี่กี่ไร่นี่ ที่ปลูกทุเรียนนี่กี่ไร่
หกไร่หกไร่
ประมาณหกไร่อืมผมนึกว่าสี่ไร่ดูก็
ครับหกไร่ หกไร่
ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับแต่มันจะยาวเนาะ
ไม่หก ไม่หกไร่ ครับมันยาวไป
มันยาวไปตามถนนครับนี่ โอ้นา ได้ถนนคอนกรีตเลยด้วยนี่
เออก็แน่แล้วว่า
โอ้โชคดีมาก
ครับ ผมยังเสียดายอยู่เลยเพราะมันมัน
เออ
มันมาจนสายเกินไป
ครับ
เพราะร่างกายเรามันมันไม่ไหวแล้วนะมันต้องมา
อาอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
<laughs> ลงท้ายที่ว่าเท่าไหร่
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
ฮะ โอ้ก็ดีสิ
ถูกไหม
เก้าสิบแปดแล้ว
เกือบ เก้าสิบแปด
กับเก้าสิบแปดแล้วจะพอร้อยแล้ว
ปา ด คือแข็งแรงแท้
เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าแล้ว
ปาด
เก้าสิบเก้าแล้วเนี่ย
ปาดอายุเก้าสิบเก้าปี
เออ ครับ
ปลูกทุเรียน เป็นไปได้
เออ
โอ้โห
ไม่มีใครหรอกมีคนเดียวนี่แหละที่ปลูกทุเรียนได้อายุอายุป่านนี้นะ
<laughs> สุดยอดมากยังแข็งแรงอยู่เนาะ
ครับก็ยังยังพอทำได้อยู่
พอทำได้อยู่ครับ
นิดๆหน่อยๆนี่พอทำได้อยู่ ไอ้ทำให้เป็นเป็นพื้นฐานมันทำไม่ได้นะ
สุดยอดมากครับตา ครับสุดยอดสุดยอด
ครับ ก็ ตัดหญ้าเล่นไปอะไรไปแต่งกิ่งไปเล็กๆน้อยๆแล้วก็ว่าจะเอาปุ๋ยมาโรยบ้างอะไรบ้างไป
อืม ครับผม
ตามเรื่องไปที่เราทำได้ ถ้าทำไม่ไหวแล้วก็ไม่ทำ
ครับ ก็จ้างลูกน้อง
ก็ก็จ้างเขาบ้างจ้างเขามาฉีดยาใส่ปุ๋ยให้แต่นี่ก็
ครับผม
แต่นี่ก็หยุดแล้วมันไม่ไหวแล้วเพราะว่าจ้างเขาหลาย
อืม
เดือนละห้าพัน
โอ
จ้างเขา
้
ให้เขามาฉีดยาให้แล้วก็ใส่ปุ๋ยเอาหญ้าหญ้าก็เขาไม่ค่อยเอาเขาเพราะเขาทำไปเล่นๆไปงั้นเลยเลยให้เขาหยุด
อืม
ให้เขาหยุดตอนนี้เราเราเราจะตัดเอาเอง เอาเครื่องเล็กๆนี่ตัดเอา
เออเออ ก็ทำไปเนาะ
ครับเพราะว่ามันบอกว่าเอามันคุมบ้างมันเกลียนมากก็ไม่ดี
ครับ
มันต้องคุมบ้าง
ได้ศึกษาอะไรจาก YouTube หรือจากอะไรไหมไม่
ไม่ไม่ครับ
อยากปลูกก็ปลูกเลย
ครับอยากปลูกก็ปลูกเลยทำไปตามเรื่อง
อ๋อ อันนี้คือโละสวนยางออกปลูกทุเรียนเนาะ
<laughs> ครับ
อ๋อ ปลูกได้ ประมาณสี่ปีแล้วครับผม
สี่ปีเต็ม
คิดคิดยังไงทำไมโละ สวนยางออกปลูกทุเรียน
คือหมายความว่าเห็นเขาปลูกก็อยากปลูกเขานะ
อืม
เห็นเขาปลูกก็อยากปลูกเขาบ้างว่ามันเป็นทุเรียนมันราคาดีก็เลยปลูกเขา
เห็น เห็นใครปลูก
โอ้ยเยอะไปก็ปลูกทั่วหมดแถวไอ้นู่นไอ้ แถวข้างๆแถวเขาปลูกที่ แถวใกล้ๆนี่เขาก็ปลูกอยู่เขาก็ได้กินลูกเลย
โอ้
เพราะเขาเขาเคยคนปากใต้นะเขาชำนาญเขาการการดูแลเขาใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ย
เห็นเขาปลูกก็เลยอยากปลูกด้วย
เออปากด้วย
เออ
มันก็ดีอยู่มันก็เพราะว่า จ้างเขาเอาปุ๋ยมามาฉีดให้อะไรให้ก็มันก็พอได้อย่างนี้นะ
ครับผม โอ้เยอะครับเยอะทุเรียนเยอะ แต่มัน แรงเนาะตาเนาะมันก็ตายบ้างเนาะเวลาปลูกไปเนาะ
มัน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 ดูแลยากนะไอ้ทุเรียนเนี่ยดูแลยากเอาน้ำ
อันนี้ตาให้น้ำยังไงครับช่วงหน้าแรงนี่
ก็ให้ตามตามเวลาแหละ
ทุกวันไหมครับ
ก็พูดว่ามันมันแรงก็ใส่ทุกวันนะว่าไม่แรงก็เราก็ใส่วันเว้นวัน
อืม อ๋อถ้าแรงก็
แล้วแล้วก็เปิดเปิดเปิดได้ออกทุกข้อนะทุกทุกช่องนะ
ใส่ทุกวัน ครับผม สุดยอดครับ ตา วัยเก้าสิบแปดปีบ่
เก้าสิบเก้าแล้ว
เก้าสิบเก้าปีครับพี่น้องโอ้ปลูกทุเรียน สามร้อยต้นนะเป็นสายพันธุ์หมอนทองนะครับโอ้สุดยอดมากครับ เป็นกำลังใจให้ครับตา
ครับครับเออ
สุดยอดสุดยอด ปีหน้าก็ได้เก็บผลละขายแล้ว
โอ้ปีหน้าปีหน้าก็จะได้ได้ขายมั้งล่ะ
เออขายหน้าสวนเลย
ครับ จะจะวางขายหน้าสวนนี่แหละ
เออ
เขาพูดว่ามันมันมันติดลูกดีๆก็เขาก็มาจองนะ
ครับผม
ครับ
ถ้าใครอยากมาชมสวนตานี่ตามีเบอร์โทรไหม
มีมีเบอร์โทร
เบอร์อะไรครับเบอร์ตา
เบอร์โทรมัน
จำได้ไหม เผื่อมีพี่น้องเกษตรกรที่เขาสนใจอยากปลูกทุเรียน
อืม
โอ้อันนี้เบอร์ตาเนาะ
เบอร์โทร ครับเบอร์โทร
เออ เรียนผิดเรียนถูกครับพี่น้อง
ครับ
ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า สาม ห้าครับ
ครับ
ลุงไทยเนาะ
ครับ
บ้านคำภูครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยาก ปลูกทุเรียนครับกับมาเบิงสวนเพิ่นใดครับ
ชื่อ ชื่อจริงชื่อจรุน
ครับผม
จรุนบุญล้น ชื่อจริง
ครับ โอ้ อันนี้ปลูกกล้วยนะครับแซมนะครับพี่น้อง
ปลูกกล้วยก็ มันพอรุ่นที่สามแล้วรุ่นที่สี่แล้วเนี่ยเพราะว่ามันเครือเล็กแล้วเมื่อก่อนนี้
อืม
ไอ้หน่อนี่ผมซื้อมาหน่อละเจ็ดสิบบาท
กล้วยอะไรครับตา
กล้วยเนี่ยกล้วยน้ำว้านี่แหละ
โอ้
ซื้อมาหน่อละเจ็ดสิบบาทก็เลยมามาปลูกไว้ตอนนี้มันก็รุ่นที่สี่แล้วมันมันเหี่ยวแล้ว
เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ รุ่นที่สี่เนาะ อืมครับผม
มันเป็นหน่อลูกแล้ว
ไปโอเคครับตาขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับ